วันนี้จะมาแนะนำวิธีสตาร์ทรถแบบสัมผัสนะครับ ก็คือสาเหตุเกิดจากว่ารถคันนี้มันเก่าแล้วอายุ 19 ปีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยใช้งานแค่อาทิตย์ละวัน 2 วันโชคสตาร์ทเลย เทคนิควิธีสตาร์ทแบบ สัมผัสแล้วกัน กดปุ่มสตาร์ทซิมัน อันนี้สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ แต่ว่าเทคนิคก็คือ กดสตาร์ทกดเป็นจังหวะนะ ติดแล้วปิดเลย ติดแล้วนะครับ ก็คือที่ต้องตบเบาะก็เพราะว่ารีเลย์ไดสตาร์ทมันอยู่ใต้เบาะนะครับ เวลาเราตบไปมันจะเกิดการสั่นสะเทือน แล้วมันจะทำให้ รีเลย์สตาร์ททำงานแล้วก็อะไรไดสตาร์ทก็จะทำงานตามนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดู วิธีนี้จะสตาร์ทติดก็ต่อเมื่อปั๊มติ๊กต้องทำงานก่อนนะครับ ก็คือจะมีเสียงดังตืดตอนที่เปิดสวิตช์กุญแจใหม่ๆ ทางร้านก็ยังมีหมวกกันน็อกให้ลูกค้าได้เลือกอีกหลายยี่ห้อเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Real Rider Bimula RDID นะครับ HJC ก็มี หมวกกันน็อกทางร้านสามารถส่งให้ลูกค้าฟรีได้นะครับ ไม่ได้คิดค่าบริการส่ง โช้ค YS ก็มีนะครับสำหรับ รถสกูตเตอร์ และก็รถ R15 ทางร้านขายโซ่อยู่ทั้งหมด 4 ยี่ห้อนะครับ มี DID EK RK แล้วก็พระอาทิตย์นะครับ หรือจอมไทย ส่วนสเตอร์หน้าสเตอร์หลังก็มี แทบทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นรถ standard มีหมดนะครับ นอกน้ำมันเครื่องก็มีหลายยี่ห้อเช่นกันครับ เริ่มต้นที่โมตุลนะครับ มีทั้งกึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์ 100% แล้วก็ มีอะไร Repsol Liqui Moly Liqui Moly นี่มีทั้งแบบแบ่งขายแล้วก็มีทั้งแบบขวดนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปเติมเองได้ไปเปลี่ยนเองได้ แล้วก็มีแอมซอยนะครับ ผ้าเบรกที่ขายอยู่ก็จะมีประมาณ4ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกก็ Magnum Tech Racing Boy นะครับ อะไรนะ Nexter แล้วก็ Igma Igma นี่มันเป็นแบรนด์อิตาลีเนาะแต่ว่าพักหลังคนไทยซื้อกิจการมาแล้วนะครับ แต่ Nexter นี่เป็นของญี่ปุ่นแต่ราคาอาจจะแพงนิดนึง ส่วนยางทางร้านจะมีขายประมาณ 10 กว่ายี่ห้อนะครับ เริ่มตั้งแต่รถเล็ก ไปจนถึงรถ Big Bike 1000 cc นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง PCX NMAX XMAX แล้วก็อะไร Forza นะครับ Ninja 300 400 CBR 500 650 นะครับ ไปจนถึง Z 800 900 แล้วก็ 1000 cc ก็มีนะครับ ยางทางร้านสามารถส่งให้ฟรีได้นะครับ บางยี่ห้อ แต่บางยี่ห้อก็จะอาจจะคิดเงิน นิดหน่อยนะครับ วิธีแก้ปัญหารีเลย์ไดสตาร์ทไม่ทำงาน วิธีแก้แบบง่ายๆเลยนะครับ ให้ลอง เอาอะไรนะ น้ำยาอเนกประสงค์นะครับ หรือที่เรามักจะใช้กันอะไรนะ เรียกกันว่าโซเนก ฉีดตาม แจ็คสายไฟนะครับ หรือ ขั้วต่อสายไฟหรือ กล่องฟิวส์ มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดรีเลย์ไดสตาร์ทมันทำงานได้ปกติ เวลาที่เรากดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ เสียง รีเลย์จะดังแต๊กแต๊กแต่ถ้าเกิดกดแล้วมันไม่ดังแต๊กแต๊กก็แสดงว่ารีเลย์อาจจะเสียได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้รถด่วนนะครับ ก็มีวิธีแก้ก็คือ ให้เอาคีมนะครับ หรือสายไฟใหญ่ๆที่แข็งแรง จ้ำคล่อมไปตรงหน้าอะไรสายไฟรีเลย์ ทางร้านจะถนัดงานเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ร้านจะอยู่ตรงถนนเลียบทางออกนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง